สวัสดีครับอาจารย์
ครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ
วันนี้มาทำอะไรวันนี้ เขาเรียก
ทำงานกัดครับ
นะ
กัดครับ
กัดอะไร กัดผู้สาว
กัด
กัด
แบบ จิ๊กพิกเจอร์ครับ
งานกัดซีฟิกเจอร์เนาะ วันนี้เรามาดูโปรเลยนะ
โอ้ขึ้นโก
โปรอูเนาะโปรอู อันนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับตั้งอะไรอยู่อันนี้เขาเรียก
ตั้งศูนย์ครับ
ตั้งศูนย์ นี่มาชม ผลงานการสร้างนะครับ ไหนครับแบบช่างอูแบบอยู่ไหนนี่ แบบที่เราจะกัดอยู่ไหน
อยู่ในเครื่องครับ
ฮะอ๋อเป็นคำสั่งเหรอ
ใช่ครับ
เราตั้งเครื่องแล้วปล่อยให้เครื่องมันทำงานเอง
ไม่ใช่ครับอยู่ในเครื่องคอมครับ
อยู่ในเครื่องอ๋อแต่เรารู้แล้วว่าเราจะกัดขนาดเท่าไหร่
ครับ
มันใช้ความชำนาญแล้วแบบที่อยู่ตรงนี้ครับ ใช้ได้ไหม
นั้น ของปากกาจับชิ้นงาน
ปากกาจับชิ้นงานแต่ว่าตัวชิ้นงานอยู่นี่นะครับ อันนี้เป็นการเช็คอะไรนะเช็คศูนย์
ใช่ครับ
เช็คศูนย์กัดนะครับ มือนะครับจบไปก็ทำงานโรงงานได้สบายเนาะ
ครับ
ระวังมือนะครับมือแตกนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดในการทำงานครับก็คือความปลอดภัยในการทำงานเนาะ
ครับ
อันนี้กัดไปได้กี่ตัวแล้วครับตัวอย่างมีไหมครับตัวอย่างที่ทำเสร็จแล้วมีไหมครับ ขอดูหน่อย อันนี
ยังไม่ได้เสร็จค้รับ
คืออะไรครับ
ตัวนี้เหรอครับ
อันนี้เพิ่งมากัดเหรอนี่ตัวนี้
ตัวนี้เหรอครับ
อันนี้คือกัดไปแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ครับตัวนี้คือที่รอง
ไม่ใช่ ที่ลองมีตัวที่กัดเสร็จหรือยัง ตัวแรกเหรอ ตัวไหนครับดูตัวอย่างหน่อย คือกำลังทำตัวนี้อยู่ใช่ไหมครับเขาเรียกว่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
ใช่ครับ อันนี้ของงาน ผลิตงานเครื่องกลสองครับ
อ๋อปริงานเขาเรียกตัวนี้ว่าอะไร
ปากกาจับชิ้นงาน
ปากกาจับชิ้นงานแสดงว่าตัวที่เรากำลังจะกัดก็คือเป็นชิ้นส่วนชิ้นหนึ่งขอ
ของตัวนี้ครับของปากกา
งตัวนี้เนาะมันอยู่ส่วนไหนครับตัวที่เรากำลังจะกัดอยู่
มันจะอยู่ส่วนตัวนี้เลยครับ
มันจะอยู่ส่วนข้างบนเนาะ
ครับ
ก็คือว่าตัวนี้นะครับก็คือตอนนี้โปรอูนะกำลังจะกัดนะครับกำลังตั้งศูนย์อยู่ก็คือเครื่องอยู่นี่นะครับก็จะเป็นปากกาจับชิ้นงานเนาะ
ครับ
นะครับ ทำขึ้นมาใช้เองหรือส่วนใหญ่จะเป็นงานพวกประเภทแบบ
อันนี้ต้นแบบครับ
อันนี้เป็นต้นแบบแล้วเราก็ก๊อปปี้งานเอาไปใช้ได้จริงเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นงานพวกเป็นแบบว่าเอาไปประดับหรือว่าเอาไปใช้งานหนักครับหรือว่ายังไง เอาไปใช้งานแบบไหน
พวกนี้ครับงานหนักครับ
งานหนัก ถือว่าปากกาที่ทำเสร็จขึ้นมานี่เราสามารถเอาไปใช้ทำงานได้เลยใช่ไหมครับ
นะครับ
ถ้าตั้งราคาตัวหนึ่งตกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ ในการผลิตเป็นปากกาจับชิ้นงาน ตัวหนึ่งตั้งราคาไว้ประมาณได้เท่าไหร่
ไม่แน่ใจครับ
ไม่แน่ใจ ถ้าไปซื้อขายมีแม้ตัว200-300พอไหมมันไม่คุ้มเนาะ
ไม่มีครับ ครับ
เพราะเฉลี่ยพวกวัสดุฝึกก็ค่อนข้างสูงเนาะอ้าวฝากเป็นกำลังใจให้ช่างอู่เลยครับ วันนี้นะครับ ช่างกลโรงงานนะครับ ช่างกลในตำนานเนาะ วันนี้อยู่กับงานเครื่องกลนะครับ ยังไงก็ฝากไว้หน่อยนะครับความปลอดภัยต้องมาก่อนนะครับผม
ครับ ครับ
ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับผมสวัสดีครับ